Merry Christmas ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 26 นะคะธันวาคม 2567 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆ ที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะ พี่น้องคะเข้ามาแล้ววันนี้ขอกำลังใจกันหน่อย คนละ1ไลค์1แชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามด้วย พี่น้องท่านไหนที่ต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีง่ายๆ ตามแบบฉบับของคุณป้าหมอนะคะ มีโปรพิเศษอยู่นะคะเหลือไม่กี่วันแล้วนะคะ จะหมดนะคะ จะหมดโปรนี้แล้วนะคะ พี่น้องคะใครสนใจทัก ID ไลน์มาถามรายละเอียดนะคะของหลักสูตรนะคะ ได้เลยนะคะ พี่น้องอย่าพลาดนะคะ เพราะว่าสิ้นปีนี้คุณป้าหมอปรับหลักสูตรใหม่ แล้วก็ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ พี่น้องนะเอาอย่างนั้นกัน และก็ใครต้องการนะคะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ ชัดเจนแม่นยำนะดูดวงลายมือลายเส้นพร้อมกับไพ่ยิปซีนะคะ ประจำปี 2568 นะคะ ชัดๆเชิญเลย หรือใครต้องการที่จะเช็คดวงว่าเราจะมีโชคนะคะ ปีใหม่หรือเปล่าเชิญเลยนะคะ พี่น้องจ๋านะทัก ID ไลน์ตอนนี้คุณป้าหมอมีเวลาว่างแล้วนะคะ พี่น้องนะเอาอย่างนั้นกัน เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะ พี่น้องนา มาดูพี่น้องนะคะ วันอาทิตย์กันนะคะขออนุญาตจับให้แทนจำนวน4ใบนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นั้นดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้น โชคดีในเรื่องของอาหารการกิน โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่ว่านะคะพี่น้องวันอาทิตย์บางท่านนั้นเนี่ยมีความคิดย้อนหลังคิดถึงความหลังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ใครที่นายๆกับคนรักอยู่ในวันพรุ่งนี้ปรับความเข้าใจกันได้ เกิดรักกวนนะคะ พี่น้องจ๋าฉะนั้นแล้วใครที่กำลังเครียดกลุ้มเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่าได้เครียดนะคะ ในวันพรุ่งนี้คุณจะโชคดีนะคะ The Lovers ขึ้น คุณจะนะคะมีโชคมีลาภโชคดีดวงเปิดนะคะ โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ พี่น้องจ๋านี่เห็นไหมคะ The Sun นะพบทางออกทางสว่างในทุกเรื่องสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้เขาบอกว่าพี่น้องวันอาทิตย์ดวงดีนะคะ พี่น้องจ๋าแต่บางท่านนั้นเนี่ยอาจจะมาไม่ได้ดั่งใจแล้วก็มีความกังวลอยู่ ฉะนั้นพอเราจะกังวลเนี่ยเรากังวลไม่ได้นะคะ พี่น้องขานะดวงเริ่มเปิดเนี่ยเราก็จะต้องคิดบวกๆนะคะ ว่าจะต้องดีจะต้องดีนั่นเองค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์นะโอเคนะคะ และใครที่ไม่สบายอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วหายแล้วนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ พี่น้องคะนี่ฉะนั้นพี่น้องวันอาทิตย์ถือว่าเนี่ยดวงยังดีอยู่เหมือนเดิมค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขนะเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภหรือเกี่ยวข้องกับคนรักนะคะ บุตรหลานคนในครอบครัว ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข15แล้วก็69 15 69ค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับ พี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันจันทร์นั้นเป็นสมถะสมดุลดวงดีนะคะ พลิกปาฏิหาริย์เกิดนะคะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะได้เงินเข้ามาอย่างไม่คาดคิดว่าอย่างนั้นใครที่เครียดสิ้นเดือนแล้วเนี่ยมีปัญหาเนี่ยนะคะเราไม่ต้องเครียดละค่ะในวันพรุ่งนี้มีทางออกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินละค่ะนะคะดวงปาฏิหาริย์เกิดกับพี่น้องวันจันทร์ดวงดีสุดๆเลยนะคะพี่น้องขานะทั้งเงินก้อนและก็เงินที่มาจากกิจการนะคะเงินที่มาจากการค้าขายของเรานะคะก็จะเข้ามือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะนี่แล้วก็อาจจะเดินทางไปทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมนะคะส่งท้ายปีว่าอย่างนั้นนะถือว่าดวงดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าค่ะที่หมุนกลับมาส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข9 1 0แล้วก็4 9 1 0 4ค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอังคารขึ้น Devil เลยระมัดระวังค่ะในวันพรุ่งนี้ขึ้น Devil ขึ้น5เหรียญขึ้น Tower พี่น้องวันอังคารค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังระวังในเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงระวังนะคะทำอะไรผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายไม่ได้เลยนะคะระวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะนี่เล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันลงทุนอะไรที่มันไม่โอเคนะคะเกิดความเสี่ยงเนี่ยไม่ได้เลยนะคะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้นะเพราะว่าขึ้น Devil และในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าต้องใช้เงินนะแต่เงินน่ะมาไม่พอเพียงไม่เป็นไรค่ะพี่น้องคะหมดหาใหม่แล้วก็ในเรื่องของการงานก็ยังคงที่ต้องเคลียร์งานหนักๆลุยๆเคลียร์งานให้ทันนะคะสิ้นปีปิดบัญชีหรืออย่างไรเนี่ยพี่น้องวันอังคารนะระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งเนาะจะมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะแน่นะไม่ว่าบริวารในบ้านในช่องของเราหรือบริวารในที่ทำงานก็แล้วแต่ฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ถือว่า ต้องระวังเกือบทุกเรื่องเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคาร เลขนำโชคนะคะมาจากไหนมาจากเลขที่เราคำนวณของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข15แล้วก็76 15 76ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางวันนั้นเป็นแบบไหนล่ะนี่พุธกลางวันนะตัวตนอึดอัดกดดันตัวเองนะคะแล้วก็ลังเลสงสัยคำว่าลังเลสงสัยว่าทำอะไรก็อาจจะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจเลือกนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ และก็อีกเรื่องหนึ่งสิ่งที่ต้องระมัดระวังคู่กันนะคะ10ดาบกับ2ดาบนะคะใครที่นะคะก่อนหน้านี้คุณหมอนัดไม่สบายเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่และอาจที่จะมีเกณฑ์ผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยอันนี้นะคะระวังในเรื่องของ เอ็นข้อกระดูกโดยเฉพาะกระดูกส่วนหลังทั้งหมดนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะ ในวันพรุ่งนี้ดูแลเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษ ส่วนสิ่งที่ดีมากเลยก็คือเรื่องของเงินนะคะโชคดีมีเงินก้อนโตเข้ามามีโบนัสก้อนใหญ่ๆได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเรื่องเงินไม่น่าที่จะมีปัญหาเรื่องของบริวารก็ไม่น่าที่จะมีปัญหานะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเหมือนกับว่าจบนะคะหมดเคราะห์และก็เริ่มต้นใหม่และดีเยี่ยมเลยนะคะฉะนั้นขอให้เป็นกรณีแบบนี้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะประจำตัวของเราเองส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข2 3 1 0 2 3 1 0ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนบอกว่าอย่างไรพุธกลางคืนเดินทางนะคะอาจจะหยุดปีใหม่แล้วยาวๆพักผ่อนไปหา ครอบครัวกลับบ้านนะ อย่างนี้เลยท่องเที่ยวนะพักผ่อนนี่แต่บางท่านก็ยังคงรีบเคลียร์งานนะคะลุยๆเอาไว้เอาอยู่เอารอดนะคะเรื่องเงินเข้านะคะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้เงินตกเบิกได้โบนัสนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนเยี่ยมนะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลข พาหนะของเรานะคะคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข4นะคะ108 4108ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะในวันพรุ่งนี้รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะไปหาหมอนะคะไปแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องคะไพ่ออกมาก็ไม่ได้แย่นะคะหรืออาจจะเดินทางนะคะ ปิดนะคะส่งท้ายปีใหม่นะหลายวันนี่ก็ไปแล้วนะคะแล้วก็พี่น้องวันพฤหัสบดีสิ่งที่รอคอยสิ่งที่ได้ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะในปี 2567 จะส่งผลดีนะคะหรือไปถึงดวงดาวทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะหรือแม้แต่เรื่องของบริวารก็แล้วแต่ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพฤหัสบดีถือว่าดวงเปิดเหมือนกันค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข6นะคะ4แล้วก็17 6417ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันเล็งเงินอยู่กองเบ้อเร่อเลยนะคะเรื่องเงินกำลังได้นะคะพี่น้องขารออีกหน่อยหนึ่งอย่าได้กังวลนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าบางท่านอาจจะเดินทางพักผ่อนแล้วนะอาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะนี่แล้วยังเกี่ยวเนื่องว่า มีความกังวลสำหรับบางท่านนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายระมัดระวังนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคำว่ากฎหมายนั้นก็คือพันธสัญญาที่ผ่านมานะคะแล้วเรากังวลว่าจะได้รับความยุติธรรมหรือเปล่าถ้าขึ้นไพ่แบบนี้ไม่ต้องกังวลค่ะนะคะได้รับความยุติธรรมทุกเรื่องและก็เหมือนกับว่านะคะสิ้นปีนี้เคลียร์รายได้นะค่าใช้จ่ายเป็นตาชั่งและก็เริ่มต้นใหม่อย่างอารมณ์ดีว่าอย่างนั้นนี่ก็คือพี่น้องวันศุกร์นะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข70นะคะแล้วก็18 70 18ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันเสาร์นั้นบอกว่านะคะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะณขณะนี้พี่น้องวันเสาร์มีปัญหาหลายเรื่องนะที่ยังแกะไม่ได้ยังมีความวิตกกังวลแต่ว่าด้วยความที่ทำใจดีสู้เสือว่างั้นพี่น้องวันเสาร์บอกทำอารมณ์เหมือนกับเด็กๆนะคะก็ต้องเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะใครที่มีอารมณ์ประมาณนี้ก็ต้องทำแบบนี้ค่ะหรือคิดบวกๆนะคะนี่จริงๆแล้วในวันพรุ่งนี้ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะพี่น้องแก้ได้ทุกเรื่องเลยนะแก้ได้ทุกเรื่องเลยนะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะคะฉะนั้นใครที่เครียดเรื่องอะไรอยู่อย่าให้เครียดค่ะขึ้นดาบสวมมงกุฎแก้ไขได้ส่วนใครที่เปิดกิจการออฟไลน์ออนไลน์ขายดีเวอร์หุ้นส่วนดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะพี่น้องจ๋าสิ่งที่จะต้องระวังคือเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องสุขภาพรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียนะคะพี่น้องขาควรพักผ่อนพักร่างแต่ถ้าไม่เป็นแบบนี้เขาบอกว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เราพยายามแก้ไขนะคะแล้วยิ่งแก้เหมือนยิ่งรัดก็บอกว่ารัดตัวเองนะยิ่งแก้ดาบยิ่งแทงฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่ก็เตือนบอกว่าให้คุณนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวปล่อยให้เงื่อนเวลาเป็นตัวเยียวยาบ้างบางปัญหานะคะและก็จะแก้ไขได้นั่นเองค่ะพี่น้องวันเสาร์ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข1524 1524ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ